หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ลดปัญหาความเครียดอย่างแน่นอนข้อที่1ห้ามดูข่าวหรือเส่ข่าวลบๆ2ห้ามไปนินทาหรือยุ่งกับเรื่องของคนอื่น3ห้ามคิดไม่ดีกับคนอื่นสีห้ามฟังเพลงที่มันเศร้าๆพฤติกรรมทั้งหมดเหล่านี้จะ ซึมซับเข้าไปในสมองของคุณแล้วจะทำให้คุณเครียดแบบไม่รู้ตัวจิตสากลอย่าอีตัวที่หนึ่งอวมู่เก๋ยยเชียก็อยู่จู่เจก็เล่าตัวจุปผนอจุปผุที่อีก็อยู่จุดจีตสามมุ่งใช้เจเข่าอีิชชงอ่าจีตสามมุ่าลงเจะเข่าชิชงเดอะเขาที่อ้อจิตออ่าเนี่ยมเต้าสายรถเต้ tao sai, sa chỉ song chỉ song yung lô lương. Khó pe chỉ song muội sa chỉ song đoạt đệ, sa bị lô Khó chỉ song muội sầu nung chống ua ua muội trào cào nung lửa cô có khó, xé chỉ xé Giờ có nói cho muội, kể như tan khó có hai con na. chị à nếu khâu u có lú lú ở dọ chị nhó nhó chị mới thấy chỉ có nhó nhó chị có chỉ bảo u có là nhó mà mà uh, uh, môn nhó xé dọ chị cho vì có kinh nghiệm quá chỗ à trong à mong đạo chị nên cao có lú lú rồi dọ chị thấy nhó chị mới có là to là nhó xé là to là sợ là do vì đấy có tổ chức người xong nói có chỉ bảo sứ uh, ah, chị cũng mua của chị à đi nói cho là hai trăm nét sứ tiền อ่าจิตจาัวตันทอลอยอนนีอ้วตาอีคอมเมมซื้อนี่สามารถเดี๋ยวพัฒนาก็ตุกแข่งก่อก็มวจะปิกสาชงชงชงชแล้วก็เท่าก็ม้วจะปิกสาชงแล้วก็ตุกแข่งหลักยู่สามารถอ้ตากอนก็อวอีตัวที่หนึ่งอวนมวเก๋ว่ากาเชียแล้วก็ตุกแข่งก็ที่ีใหรอีตัวที่นึงยเชียเทาวีก็ยมเชียหางอยู่ก็มุมบอคนยคนจีคอนายเขาอหนึ่งอ่าจีอ่าใช้ชอบหลักดีเนี่ยช